เพิ่นไปเที่ยวเพิ่น
เจ้าฝันเห็นงูซุมื้อ
เว้นอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ซุมื้อดอก มันก็ลางเทื่อก็สองสามมื้อ ลางเทื่อก็เป็นอาทิตย์ สิฝันตัวเดียวนี่ล่ะ
ฝันเกี่ยวแต่งูตัวเดียว
แม่น
บัดนี้เพิ่นให้โชคบ่นี่ เพิ่นให้เลขบ่
ให้ มื้อนั้นก็ไปถามเนาะ เพิ่นฝันมื้อล่าสุด มันฝันว่าก็บ่เห็นปู่ เดี๋ยวเห็นต้นไม้ก็บ่เห็น น้ำเฟยก็บ่เห็น
เออ
แล้วว่าปู่ไปทางไหนน้อ คือบ่เห็นน้ำปู่มื้อนี้
ในความฝัน
เออ ในความฝัน
เออ
บ่เห็นบัดนี้ บ่เห็นต้นไม้ใหญ่ล้มลงมา ต่อหน้าข้อย เป็นงูใหญ่ตัวนั้นล่ะ
ตัวเก่า
เออ
แต่ว่าเลขนี่ได้มาจากใด อันที่ว่าเลข อันที่ว่า
แล้วเป็นงูแล้วแม่นบ่ แล้วก็เป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
เออ แต่ว่าเว้าบ่ค่อยชัดเด้
บ่
เว้าคือยังลิ้นยังแข็งไปซั่นนะ
เว้าผู้เฒ่าเก่า
เออ เฒ่าเก่า
ผู้เฒ่าเก่าเว้าบ่ชัดเด้
แล้วก็บอกเป็นตัวเลขนะ
บ่ แล้วบอกตัวใดแน่
ก็ 90 นี่ล่ะ 9087 นี่
90 กับ 87
แม่น มี
เพิ่น เท่านี้ สี่โตเลยแม่นบ่
แม่น สี่โต
อันนี้คือฝันอันอยู่ห้องคำเฮานี่บ่
แม่น ฝันนี่
นั่นแหล้ว
แต่ว่าสิอยู่จุดเดียว
แต่ว่าฝันยามใดได้ยามนั้นแม่นบ่
ต้นบกตลอดเด้
ต้นบกต้นเนี่ย
จักต้นใด แต่ว่าอยู่เนาะ ไฮ่นานี่ล่ะ
ก็สิมีต้นเดียวเท่านี้
เออ มีต้นใหญ่ต้นเดียว
ผู้เฒ่านี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ เว้าไว้แข็ง
ลิ้นแข็งๆ แม่นบ่
แม่น เว้า เออ ข้อยเลยจำเอาแต่คำบ่
<laughs>
เดี๋ยวเอาแล้ว
นั่นแหล้ว แต่ว่าให้เลขเป็นโตอยู่
เออ
เพิ่นบอกว่าจั่งใด ทีแรกเพิ่นบอกว่า
เพิ่นถามหาแล้วเนาะ มันก็จั่งใดล่ะ
นั่นแหล้ว
ก็สิเราก็จะให้โชคให้ลาภจั่งใดแหล้ว ถ้าเราให้โชคให้ลาภเนาะ เราบอกเป็นตัวเลขมาเนาะ
เพิ่นเหลือโตนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเหลือโตนเนาะ เพิ่นให้เป็นโต
ฝันเห็นดูเนาะ
ตัวใดเกาะ
90
90 กับ
9085 โอ้ 87
90 กับ 87
แม่น 9087 ไว้เขียนไว้แต่ยังบ่ขึ้น
<laughs> จำได้เลย
จำเอาเนาะ จำนี่ก็จำได้แล้วเนี่ย
จำใจ
เออ นั่นก็ตีไปตัวใหม่ไปนำซั่นแหล้ว
นั่นแหล้ว
แม่น ตีใกล้ๆ
ผู้เฒ่า
กันนั่นน่ะ
ผู้เฒ่าก็เอาเก้าใส่บ่
คือเดี๋ยว 8 ขึ้นก่อนก็ได้
เอาคือสิเอา 8
80
80 809 บ่ 809 บ่ จั่งใด
เอา 8097 ก็ได้
8097
แม่น เฮาตีสลับ
มันเลขสี่โตห้าโตพุ้นต้นนั้น
เออ
แม่นบ่
แม่น แต่ว่าเราบอกสี่โตล้วนเลย
ลาวบอก ลาวบ่ได้บาเลยแม่นบ่
บ่
ลาวว่า 9087
ลาวบ่ได้วักได้หยังเลยเด้ ลาวบอกสี่โตไปเลย
โอ้ บัดใดแท้
แต่ว่าช่วงนี้นี่ แต่กี้บ่เคยฝันจักเทื่อเด้
ช่วงนี้ฝันดุ
ช่วงนี้เพิ่นบ่หลายมื้อเด้ ก็
บ่ เที่ยวฝัน เที่ยวฝัน
จั่งใดกัน ถืกชะตากันบ่
เพิ่นสิมาให้หรือเปล่าเนาะ เพิ่นสิมาให้ เพราะว่าเจ้าสิไปหาแก่ดินแล้วบ่แม่นบ่ เลยสิให้
บ่
9087
ฝันก็บ่เปลี่ยนแปลง งูตัวเก่าคือเก่าอะ
นั่น
แล้วก็ตัวใหญ่
งูหยังอันนี้เป็นงู
งูสีดำ
สีดำ โอ้ ปู่องค์ดำอีหลีเลย
สีดำเด้
นั่นล่ะ
บ่สีอื่นเด้
นั่นแหล้ว
สีดำ แต่
ปู่องค์
เรามาหา ข่อยถามมาเล่า เรามาหาใกล้ๆ ข่อยเด้ ก็ยกมือไหว้แล้วก็บ่เฮ็ดหยัง
เด้
เออ
แต่เราให้อยู่
เราให้
นั่นแหล้ว
แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังข่อยจักเทื่อดอก ข่อยมาหาปู่น่ะ ถามหาปู่แล้วก็มาโลดเด้
ปู่อยู่ไสน้อ คือบ่เห็นว่าติ
แต่ว่าต้นบกอยู่หม่องเก่านี่นะ
โอ้ย แต่ว่า
บ่หนีจากต้นบกเด้
บ่หนีเลย แสดงว่าต้นบกต้นนี้ล่ะ คันว่า
ฝันยามใดได้เห็นโลด คันบ่เห็นก็สิถามหาลาว
บ่ ในความฝันแม่นบ่
เออ ในความฝันเด้
นั่น เอาโลด
ลางเทื่อ ลางเทื่อเทิงต้นบกพุ้นติ ล้วนขวนอยู่เทิงๆ พุ้นติ ลางเทื่อก็อยู่เฟือย แต่ว่าบริเวณเราใกล้ๆ ต้นบก
งูใหญ่แต่เก่าก็เป็นเก้าแล้วเนาะ เป็นเก้า
เก้า
เป็นเก้าเป็นเจ็ด
เก้ามันตีกับก็เลขหก
แต่ว่าคันงูใหญ่เนาะ เป็นเก้าเป็นเจ็ด
งูใหญ่ บ่ตัวน้อยเทื่อตัวนี้
บ่ อธิษฐานเลย
บ่
อธิษฐานว่าเบียร์พี่โทษไปขับรถลอตเตอรี่เด้อกัน
<laughs>
นี่เด้อปู่ดอก
ตัวใดก็ ตัวใด
ฝันว่าได้เงินมัน นี่เลยล่ะ หันฝันว่าได้เงินไป
เจ้าฝันไปหั่นนี่ได้เงิน
บ่ ฝัน
แต่ว่าฝันเห็นแต่เห็นงูแม่นบ่
เออ
9087
แม่น
เม็ดเดียว ส่ำนี่ล่ะ